หมายเลข2นะครับได้อันดับ3นะครับของเดือนนะครับผม โอเคกลับมายืนที่ เดี๋ยวรออาจารย์มอบ สำหรับรองชนะเลิศอันดับ2ของทางฝ่ายหญิงคือ
ได้แก่ หมายเลข 5ค่ะ
เอ๊ะทำไมเขารู้ตัวเนี่ย เอ๊ะเขารู้ตัวได้ยังไง ตอนนี้เพราะฉะนั้นก็เหลือ รางวัลชนะเลิศกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือที่หนึ่งกับที่สอง งั้นผมขออนุญาตประกาศที่หนึ่งเลยนะครับ ที่หนึ่งชนะเลิศเลย เอาเป็นชายหรือหญิงก่อนดี ผู้ชายก่อนนะครับ รางวัลชนะเลิศ ประกวดดาวเดือนนะครับในฝ่ายของเดือนรปม.นนทบุรีรุ่น 9 ได้แก่
ได้แก่
ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อครับ ไสยศาสตร์นั้นมีจริงหมายเลข10ครับ มันได้เลย ถูกต้องครับอันดับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็จะเป็นหมายเลข14นะครับผม เชิญเข้าที่ก่อนครับ ต่อไปครับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ดาวเดือนรมนนทบุรีรุ่นที่9ในฝ่ายของดาวนะครับผู้หญิงนะครับ ได้แก่หมายเลขน้องเดือนประกาศเลยครับน้องแพนประกาศเลย
หมายเลข 9 ค่ะ
แน่นอนครับหมายเลข13ก็ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์อยู่นี่แหละครับผมอาจารย์มาเร็วมากครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ ยืนกลางเวทีเลยครับ เดี๋ยวมอบรางวัลนะครับให้แก่ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับในรอบสุดท้ายของเรา อันดับ3ก่อนครับฝ่ายชายครับหมายเลข2ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับต่อไปครับหมายเลข14ครับอันดับ2ครับ
หมายเลข 14 ค่ะ
หมายเลขของฝ่ายหญิงก่อนหมายเลข5ครับอันดับ3ฝ่ายหญิงหมายเลข5ยืนก่อนครับยืนก่อน นี่คืออันดับ3นะครับดาวเดือน นะครับอันดับ2นะครับ หมายเลข13ครับดาวครับ
ค่ะ หมายเลข 14 ค่ะ
ครับอันดับ 2ครับฝ่ายชายครับเดือนครับ หมายเลข14ครับ และแน่นอนครับอันดับหนึ่งครับ ดาวครับอันดับหนึ่งหมายเลข9ครับ อาจารย์แกะเลยครับมาแกะเลยนะครับ เป็นรางวัลพิเศษนะครับต้องพิเศษนิดนึงไม่เหมือนใครเขานะครับ
ของผู้ชนะเลิศต้องพิเศษกว่าใครๆนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้ดาวประจำรุ่น9ของเราด้วยครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ครับและแน่นอนครับเดือนประจำรุ่น9ของเรานะครับ
หมายเลข10ค่ะ
ขอเชิญผู้ชนะการแข่งขันทุกท่านนะครับยืนกลางเวทีถ่ายรูปร่วมกับอาจารย์นะครับมาในกลางเวทีนะครับอาจารย์ยืนตรงนี้นะครับ
คอนโดเขามันเล็กแล้วเขามีแมวเขากลัวแมวมันทำแตกไม่ใช่อะไร
ขนาดข้างเลย
เอาไม่เลยที่รถเมล์ก็ได้เดี๋ยวเมย์หาที่ไว้ได้ ไม่แกก็ดู
ขอประธานทั้งสองห้องด้วยครับประธานรุ่น9ทั้ง1ทั้ง2นะครับถ่ายรูปบนเวทีด้วยครับ ขอประธานครับประธานห้อง9รุ่น1ประธานรุ่น9ห้อง1และห้อง2นะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระทึกเลยนะครับ
ก็ผมนิสนเพชรครับหัวหน้าห้องสอง
ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองแล้วก็ทุกท่านแล้วก็ผู้ประกวดและรวมทั้งอาจารย์ด้วยครับ